จับเด็กมาเหรอพี่
ใช่
แล้วพี่มั่นใจได้ไงว่าเป็นพระแท้
อ่ามันมีโค้ดไงผมดูดู
อ๋อดูว่ามีโค้ด
มันมีโค้ดอยู่
เอาเท่าไหร่นะพี่นะเอาเท่าไหร่นะครับ
ขอสักหก
พี่ว่าเดิมเปล่าผิว
เดิมเดิมเลยผิวเดิมเดิม
เดี๋ยวนะพี่ขอดูขอดูละเอียดหน่อยนะ
อ่า
อันนี้เราอยู่ตรงไหนพี่นะ
ตรงนี้อ่าคอสะพานพระรามเก้ามอเตอร์เวย์
โชคดีมีรถอันนั้นเสียขวางไว้พอดี
อ่ายกระดับข้ามศรีนครินทร์ ผมผ่าหมารถ
เหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อแก้วพี่เขา เอาหกหมื่น ขอห้าหมื่นแล้วกันพี่
โอ้มาห้าหมื่นกำไรห้าพันเอง ขอตั้งห้าห้านะเอ้า
ผมว่ามันแลมันลื่นๆไปหน่อยนึงอ่ะ
สักสักห้าห้าน้ำมันงา
อืม
เลยน้ำมันงา
อ่ะอ่ะโอเคโอเคผมเอาองค์นี้
ห้าห้า
สาวิ่งตามหาพี่เป็นชั่วโมง อันนี้กี่องค์ครับเนี่ย
สิบห้า
อันนี้ผมใส่กระเป๋าก่อนนะ
ห้าได้
สิบห้าองค์
อ่า อันนี้ผมก็เหมาก็มาองค์ละสองพัน
พี่เอาเท่าไหร่
ตัวนี้ขอขอ สักองค์ละสองพันสองได้ไหมขอสองร้อย
เอายี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
แล้วรุ่นปีสามศูนย์นะครับ
สามศูนย์ผมเก็บไว้มีอย่างละอย่างละองค์
เอายี่สิบสอง สภาพเหมือนกันหมดเลยเหรอพี่
เหมือนกันหมดเลยเรียบเลยสวย กำไรองค์ละสองร้อยผมจับเข้ามาสองสองพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
สิบห้าองค์เนาะพี่เนาะ
อ่า
สิบห้าองค์ เอาพี่คูณหน่อยครับ อืมร้อนเลย
สามพันสาม เอ้ยสามหมื่นสาม
สามพันสาม
สามหมื่นสามบวก
จริงๆนัดกันข้างล่างแต่ว่าผมขับรถเลยก็เลยต้องมาจอดรอเขาพี่กลางทาง
อ่ะ
สองพันสองคูณสิบห้า สามหมื่นสามบวก ห้าหมื่นห้า ยอดแปดหมื่นแปดเนาะพี่เนาะ อ่าผมโอนให้พี่ ธนาคารอะไรพี่
กสิกร
อ่าพี่ไม่ต้องบอกตัวเลขนะ เอาให้ผมดูเลขอะไร อ่าพี่กดพี่กด กดเลขบัญชี
ผมจำเลขบัญชีผมไม่ได้สแกนได้ไหม
อ่าพี่ดู อ่าได้ครับสแกนดีครับ เอามาแค่นี้เหรอพี่ไม่เอาอย่างอื่นมาเลยครับ
มีหลวงพ่อคูณเอาไหมนะ
เอามาเอามาอ่าพี่ไปเอามาดูก่อน อย่าเพิ่ง ทีแรกนัดกันโฮมโปรข้างล่างแต่ผมขึ้นทางด่วน เห็นโฮมโปรอยู่แต่จอดไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องเลยมาข้างหน้า
อันนี้อาจารย์ถนอม
โอ้ หลวงพ่ออะไรนะ
อ่า อาจารย์ถนอม ปีหนึ่งสี่อ่ะ
โอ้อันนี้ไม่เป็นเลยพี่ขอดูพ่อคุณอันนี้รุ่นอะไรครับ
เออรุ่นเกษตร
อันนี้เหรียญเท่าไหร่เนี่ยไม่แพง
เนี่ยผมเหมามาห้าพัน
กี่เหรียญ
อ่าสิบห้า สิบห้าเหรียญ
ยี่สิบห้าตกเหรียญ
สิบสิบห้าเหรียญ
ตกเหรียญเท่าไหร่
อ่าตกเหรียญหนึ่งไม่สามร้อยบาทเพราะว่าเพื่อนเหรียญละห้าร้อยเพราะมันปล่อยพระเป็นพัน
เขา เขายังไม่เล่นเลยไอ้เนื้ออะไรอันปาก้าไม่ใช่เหรอ
เนื้อเงิน
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เนื้อเงิน จริงๆ อ้าวดูเอาดูเอา
ไอ้รุ่นนี้ไม่เขาไม่ได้เล่นกันไม่ใช่เหรอ
อ่าไม่ใช่ แต่เล่นเป็นพันนะ
อืมจำได้เหรียญกองกระสาบเนี่ย
อ่าเหรียญเป็นพันเล่นเป็นพัน เอาไหมคุณเปิ้ลไม่เอาก็
โอ้ยยังไม่เอาดีกว่าพี่ ไม่กล้าต่อ เอาโอนให้พี่ก่อน แปดหมื่นแปดนะพี่เนาะ
อ่า
สแกนครับ ไปร้านผมถูกใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปักหมุดไป ว่างๆเดี๋ยวจะเข้าไป
ได้ครับได้ครับ ได้แล้วครับ
เดี๋ยวว่างๆไปนั่งที่ร้านอ่า
เอาดูตัวเลขดูตัวเลขอีกที แปดหมื่นแปดเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่ศักดา ใช่ไหมครับ นี่ชื่อพี่นะ
ใช่ใช่ใช่ ผมมี เนื้อทองคำ
รุ่นอะไรครับ
ของหลวงพ่อสมชาย มันเป็นรุ่นอะไรสร้างปั๊ม
เอามาเลยพี่
สร้างปั๊มมาอะไรของหลวงอ่ะ
เอามาเลยครับ
ไม่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้าไปออฟฟิศไปตั้ง
อ๋อเหรออ่ะผมโอนให้พี่แล้ว
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเล่นกันประมาณเท่าไหร่
อ่ะพี่ส่งรูปให้ผมดูหน่อย
เดี๋ยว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 ผมกลับไปเดี๋ยวผมถ่ายส่ง
ได้ได้พอดีบางอย่างผมก็ไม่รู้จัก
โอเคขอบคุณมากเปิ้ล
อ่ะพี่เรียบร้อยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก